สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้จะมาแนะนำ Application สำหรับเรียนภาษาอังกฤษฟรีที่บ้านนะคะ มีอยู่สอง app นะคะที่จะแนะนำก็คือ Duolingo แล้วก็ Cake นะคะ เป็น Application ที่ให้บริการเกี่ยวกับภาษาอังกฤษฟรีค่ะ เริ่มจาก Duolingo ก่อนนะคะ กดเข้าไปที่ app เนาะ โหลดจาก App Store หรือจาก Play Store นะคะ พอลงทะเบียนเสร็จแล้วหน้าแรกก็จะเป็นหน้านี้ ก็ให้เราเลือกว่าเราจะเอาหัวข้อไหนนะคะ ตามความสามารถของเราค่ะ เขาจะมีภาษาให้เลือกด้วยนะคะ ก็ใครที่พื้นฐานน้อยก็เลือกภาษาไทยกับภาษาอังกฤษไปค่ะ อันแรกคือให้แปลเลือกคำตอบที่ถูกต้อง มีภาษาไทยมาให้ให้เราเลือกภาษาอังกฤษ
Hello.
ข้อนี้เขาก็จะมีการออกเสียงภาษาอังกฤษให้เรา แล้วก็ให้เรามาแปลว่าแปลเป็นภาษาไทยว่ายังไงนะคะ ถ้าเราตอบถูกเขาก็ชมอะค่ะ เป็นการเรียนภาษาอังกฤษเหมือนเหมือนการเล่นเกมอะค่ะ
Please.
ไม่น่าเบื่อสนุกดีค่ะ
And.
Thanks.
อันนี้ก็เป็นการทดสอบการฟังได้ยินยังไงก็แตะภาษาอังกฤษอันนั้นค่ะ
Hello. And bye.
Yes. He.
Is a bye. Bye.
Boy.
No, thanks. No. Thanks.
อันนี้ก็จะเป็นการฝึกพูดนะคะ พอเล่นครบทั้งหมดก็จะได้คะแนนนะคะ แล้วก็เหมือนผ่านด่านนั้น แล้วก็ไปเรียนต่อในบทเรียนต่อไปอะค่ะ app ที่สองก็คือ app Cake นะคะ สีชมพู กดเข้าไปก็จะเจอกับ จะมีวิดีโอให้เลือกนะคะ แล้วแต่ว่าดูตรงประโยคค่ะว่าเราจะเอาประโยคไหนก็กดเข้าไปดูเลยค่ะ ในส่วนของ Application Cake เขาจะเน้นการพูดและการฟัง ถ้าใครอยากจะพัฒนาทักษะการพูดและการฟัง แนะนำให้ลองมาใช้ Cake เรียนภาษาอังกฤษดูนะคะ
That really did not sound good. I honestly think we did break it this time, but let's take a look. I gotta say <laughs> that this was a nearly perfect landing. And this is the fourth drop for this phone. So I'm gonna let you guys take a look. <laughs> Phone is broken. The screen is shattered.
ถ้าเครื่องหมายนี้ขึ้นมาคือกดปุ่มเพื่อดูซับไตเติล ถ้าจะดูให้เป็นภาษาไทยก็ไปตั้งค่านะคะ ให้เป็นภาษา ไทย
That really did not sound good.
That really did not sound good.
ตรงที่ขีดเส้นใต้เราสามารถกดเข้าไปดูความหมายหรือฟังการออกเสียงได้ค่ะ
Definitely.
แต่ความหมายจะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะ ใครที่อยากเก่งภาษาอังกฤษเร็วๆก็ให้ใช้ Dictionary เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดค่ะ จะพัฒนาเร็ว เราสามารถเลื่อนหรือเลือกไปดูประโยคหรือวิดีโอที่เราต้องการ
I just love the colors. I love the shape of it. And since it's getting a lot hotter because it's spring and you know, Texas is Texas is hot. That's just a well-known fact. So that's just a well-known fact. That's just a well-known fact. So
จากนั้นเราก็เลื่อนลงข้างล่างเพื่อไปดูการทดสอบการ speaking ค่ะ พอมาถึงตรงการฝึกพูดนะคะ กดปุ่มลำโพงเพื่อฟังต้นฉบับ
That's just a well-known fact.
แล้วเราก็มากดปุ่ม speak เพื่อบันทึกเสียงของเรา
That's just a well-known fact.
ถ้าออกเสียงถูกก็จะได้ A ลองกดปุ่มเพื่อฟังเสียงของเราอีกครั้งก็ได้
That's just a well-known fact.
That's just a well-known fact.
เสร็จแล้วก็ไปสู่การฝึกฟังค่ะ Cake ก็จะมีวิดีโอแล้วก็เสียงมาให้เรา แล้วก็ มีคำศัพท์ข้างล่าง
I just love the colors. I love the shape of it.
ให้ เราเติม
And I just love the colors.
คำตามที่
I love the shape of it.
เราได้ยิน เสียงลงไป
And I just love the colors.
นะคะกดให้ถูก
I love the shape of it.
ต้อง
And I
ถ้าเรากดผิดก็จะขึ้น incorrect ก็กดคำศัพท์ใหม่ลงไปตามที่เราได้ยินนะคะ จนกระทั่งถูกทุกคำค่ะ ก็จะขึ้น correct แล้วก็เราก็จะได้คะแนนใครที่อยากฝึกเองที่บ้านก็ลองไปโหลด app สอง app นี้มาลองเล่นกันนะคะ สนุกดี ไม่ค่อยเหมือนแนะนำเท่าไหร่เลย เหมือนรีวิวมากกว่าใช่ไหมคะ โอเค that's it for today ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามที่เพจให้ด้วยนะคะ